ตำนานตรุษจีน เล่ากันว่าในสมัยดึกดำบรรพ์มีสัตว์ร้ายที่หน้าตาแปลกประหลาดตัวหนึ่ง ชื่อว่าเหนียน หน้าตาของมันมีลักษณะดุร้ายมีขนรุงรัง มันออกอาละวาดกินคนเป็นประจำ พระเจ้าจึงลงโทษให้มันลงมาจากเขาได้เพียงหนึ่งครั้งใน 365 วัน เมื่อถึงวันสิ้นปีของทุกปี ผู้คนในหมู่บ้านต่างหลบอยู่ในบ้านอย่างหวาดกลัว เพื่อซ่อนตัวไม่ให้ปีศาจเหนียนมาทำร้าย ต่อมาชาวบ้านพบว่าเจ้าปีศาจเหนียนมีจุดอ่อน โดยมีอยู่ครั้งหนึ่ง
มีเด็ก ๆ กำลังหวดแส้เล่นกันอยู่ เหนียนได้ยินเสียงแส้ดังเปรี้ยงปร้าง ก็เกิดอาการตกใจเผ่นหนีไป พอเหนียนไปถึงหมู่บ้านแห่งที่สอง ชุดเสื้อผ้าสีแดงฉูดฉาดที่ตากอยู่หน้าบ้านของครอบครัวหนึ่งนั้น ทำให้เหนียนตกใจและเผ่นหนีไปอีกครั้ง เมื่อเหนียนมาถึงหมู่บ้านแห่งที่สาม มันมองเห็นกองเพลิงกองหนึ่งบนถนน แสงเพลิงที่เจิดจ้าทำให้เหนียนต้องเผ่นหนีไป
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้คนจึงรู้จุดอ่อนของเหนียน ว่ามันกลัวสีแดง เสียงดังและไฟ ผู้คนจึงคิดหาวิธีกำจัดมัน เมื่อวันตรุษจีนเวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่ง
ทุกๆครัวเรือนต่างนำกระดาษสีแดงมาติดไว้ที่ประตูหน้าบ้าน แขวนโคมไฟสีแดงพร้อมกับจุดประทัดและตีซองรั่วกลองอย่างต่อเนื่อง เมื่อเหนียนมาถึงในตอนเย็นเห็นทุกๆบ้านมีแสงไฟสว่างไสว
มีเสียงประทัดดังสนั่นจึงตกใจและเผ่นหนีกลับเข้าไปในป่าและไม่กล้าออกมาอาละวาดอีก